สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ราชบุรีค่ะทุกคน นี่เอกลักษณ์ของราชบุรีนะคะ โอ่งนะคะ เรากำลังจะไปเดินตลาดโคยยี <laughs> กำลังจะข้ามไปแม่น้ำแม่น้ำกรองใช่ไหม
สะอาดเลยครับ
ทำไมอะ
ก็โดนกรองเลย
<laughs> สัตว์เอ้ย อันนี้คือข้างในนะคะ ทุกคนคือด้านในตลาดนะ ทางนี้ก็คือจะสามารถทะลุไป ตลาดโคยกีได้ค่ะ ข้างในตลาดก็คือแบบสามารถนั่งชิลนั่งทานอาหารกันได้นะคะ นี่ มีตลาดเปิดตอนนี้ประมาณสามทุ่มกว่าๆนะคะ มากับน้องนิ้งแล้วก็น้องโอม นี่ค่ะด้านหน้ามีโอ่ง โอ่งใบใหญ่มากอะทุกคน โอม เนี่ยซื้อโอ่งใบนี้กลับบ้านนี่ เนี่ย
กลัว กลัวขนกลับไม่ไหวอะดิ
<laughs> รถไม่พอ เดินไปตรงโอ่งก่อนได้ไหม ดูทุกคนโอ่งใหญ่มาก ดูโอ่งมังกร เอกลักษณ์ของราชบุรีค่ะ
แย้มหาคนเจ้าของที่นี่
ทำไมอ่ะ
บอกเขาว่าจะซื้อโอ่งกลับบ้านนะขายเท่าไหร่ ว่าจะไปใส่ กองน้ำฝน
<laughs> กองน้ำฝน ถ้าเกิดว่าโอ่งใบเนี้ยทุกคนสามารถกรองน้ำฝนแบบรองรับน้ำได้แบบใช้ได้เป็นปีอ่ะ จริงๆ เพราะใหญ่มาก ใหญ่แบบอลังการงานสร้างมาก ดูดิ โอ่งแบบสวยมาก วิจิตรตามากทุกคนปะเดี๋ยวเราไปเดินตลาดโคยกีโคยกีใช่ไหม ตลาดโคยกี เดี๋ยววันนี้คนที่พาทัวร์คือน้องนิงนะคะ แอมเคยมาแล้วรอบนึงนะที่เนี่ย แต่ว่าตอนนั้นอะตรงเนี้ยคือมีงานคือแบบเดินไปถึงไกลถึงนู่นเลยอะ เป็นตลาดที่มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ปะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เป็นเอกลักษณ์ของราชบุรีเลยถ้าเกิดว่า
อะไรปล่อยปล่อยปล่อย
มาเที่ยวที่ราชบุรีก็คือต้องมาเที่ยวตลาดนี้นะคะ ส่วนมากเวลาที่เรามาเที่ยวคนส่วนมากจะชอบไปสวนผึ้งเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเราอยู่ในอำเภอเมืองราชบุรีค่ะทุกคน นี่ ป้ายตลาด อย่างนี้เลย ตลาดเก่าโคยกีราชบุรีทุกคน นี่เป็นตลาดแบบเดินชิล เดินชิลได้เลย ดูดิ นี่ ถ้าเกิดว่ามาราชบุรีอำเภอเมืองต้องมาตลาดนี้นะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตลาดโคยกีมีอะไรกินบ้างนะคะ อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะแบบสามทุ่มกว่าแล้ว แต่ว่าร้านก็ยังแบบมีเต็มอยู่เลยอะแต่ว่าคนแบบเดิน ประปราย ที่มืดๆตรงนู้นก็คือแม่น้ำนะคะ ทุกคน เป็นแม่น้ำกรองนะคะ โอมบอกว่าสะอาด เพราะกรองแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่า มีอะไรน่ากินบ้าง เดี๋ยวเราจะซื้อของกลับไปกินที่ บ้านพักนะคะทุกคน ของที่นี่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็มีของขายแบบตลอดทางริมน้ำเลย เป็นตลาดก็คือจะเป็นตลาดแบบเส้นเดียวนะคะ ก็คือเดินตรงเลยทุกคน เดินตรงเป็นเส้นเดียวไม่มีเลี้ยวไม่มีหักอะไรทั้งนั้น เดินไปเรื่อยๆริมแม่น้ำ นี่ไง อันนี้คือทางลง ทางลงไปแม่น้ำทุกคน คืออันเนี้ย อันเนี้ยเป็นทางขึ้นเรือใช่ไหมนิ้ง
กลางวันปกติอะครับ ปกติกลางวันที่เนี่ยเขาจะมีเขาจะมีการขึ้นเรือท่าเรือตรงนี้
จริงจัง
มั่ว
<laughs> มีขึ้นเรือตรงนี้ปะ ไม่มีแต่ว่าแบบมานั่งเล่นตรงเนี้ยได้ ถ้าเป็นตอนกลางวันก็คือวิวน่าจะสวยอะทุกคน แต่ว่ามันก็อาจจะร้อนเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าจริงๆแล้วมาตลาดนี้ก็แนะนำให้มาตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่ามีตลาดเลย <laughs> กลางวันไม่มีตลาดนะคะ กลางวันคือตรงนี้จะโล่งหมดเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถนน ที่แบบรถวิ่งตอนกลางวันปกติอะไรเงี้ย โอเค ไปดูของกินกัน มีที่แวะให้อาหารปลาด้วย ห้องสมุดเคลื่อนที่ อะค่ะ เฮ้ยให้อาหารปลาตรงนี้ได้ โอ้ยเค้กน่ากินมากทุกคน หน้าตาน่ากินมาก มีร้านเสื้อผ้า มีเครื่องประดับขายนะคะ แล้วก็แบบมีเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็หาซื้อเสื้อผ้าไปดิ
ก็คือครบเลย เออ เนี่ยหาซื้อเสื้อผ้าเลย
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
นิ้งชอบใส่เสื้ออย่างงี้เนาะ อยากเสื้ออย่างเงี้ยชอบใส่ เธอทำไมเธอไม่ใส่กระโปรงอย่างงี้ล่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ เนี่ยเธอ
ตัวยาวๆเหรอ
ไม่ใช่ นี่ กระโปรงเนี้ย เธอใส่ได้นะ เธอ เธอใส่ได้เนี่ย เอาเธอตัวเล็กเนี่ย ดู
มันเหมือนจะไปเต้นโปง
เฮ้ยน่ารักพี่ชอบใส่นะ แกพี่ชอบใส่นะกระโปรงแบบนี้สมัยก่อนอะตอนที่ฉันตัวเล็กๆ น่ารัก
นี่ไง
เออ ในวัยทำงาน <laughs> คือคือถึงถึงตอนเลือกเสื้อผ้า เออ อ่ะ เลือกเสื้อผ้าก่อน เธอฉันเจอร้านที่ฉันชอบกินแหละ ขนมเบื้องค่ะทุกคน ขนมเบื้องร้านนี้ชิ้นตะมูตะมีมาก อืม นี่ทุกคนขนมเบื้องได้มาแล้วน่ารักมาก มีสี charcoal กับสีปกตินะคะทุกคน นี่ดูสี charcoal สี charcoal น่ารัก อืม อันนี้สี่สิบบาท ถูกมาก ทุกคนหมูกับไก่ไม้ละห้าบาท ไม้ใหญ่มาก ซื้อกลับห้อง เอาหมู อันนี้เลือกได้เลยใช่ไหม
เลือกได้ครับ
สอง
ข้าวเหนียวก็ยังมีนะครับ ให้ดูกันเลย
นี่อยากลองอันเนี้ยเกพี่อยากลองอันเนี้ย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ผ่านไปเนี่ยโมจิหยดน้ำยี่สิบห้าบาท นี่เป็นแบบนี้ทุกคน คือรสชาติเป็นไงอะคะพี่
มันจะหวานหวานหอมหอมๆอะ
หวานหวานหอมหอมถ้าเราซื้อไปทานที่ห้องพักมันจะอย่างนี้ป่ะคะ
เป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่ละลายค่ะ เพราะเป็นเนื้อวุ้นค่ะ
อ๋อโอเค ทุกคนน่ารักมาก งั้นเอาอย่างนี้กินมะ งั้นเอาอย่างนี้งั้นเอาสองอันค่ะ